คุณยายบอกอยากกินตำถั่ว บอกจะตำเผ็ดหลายว่ะล่ะ ก็เลยจะแยกครก โอ้ดูดิยอดกระถิน ตอนแรกว่าจะบุกไปเอาไอ้มะนาวหลังบ้าน พ่อบอกนี่เด้ต้นก็หน้าบ้านนี่เด้ลูก เลือกเอาลูกแก่ๆว่างั้น นี่เราว่าแก่กว่าใครเขา หรือลูกนี่แก่กว่าวะ หรือลูกนี้แก่กว่า บีบลงแล้วนะแก่แล้วล่ะ ถ้าบีบไม่ลงมันยังอ่อนยังแข็งอยู่ เอาลูกนี้ เอาลูกนี้ดีกว่า เออ พุ่นนะ นี่ยอดกระถิน เอาไปลูกนึงเก็บสดๆเลยมะนาวไปทำ เอ่อ ส้มตำถั่วบีนสลัด นี่ มีทั้งปูเค็ม มีทั้งปลาร้าเป็นโหลอันนี้ เป็นโหลแหละ ตำถั่วกินกับคุณแม่ แหนม นี่เดี๋ยวตำให้แกต่างหากแกไม่กินเผ็ดเราทำจัดๆเลยของเรา